ท่านสาธนพุทธบ,บริษัทท่างหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนตอน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงนร,ก,นรกด้วยเปรตด้วยสุวกายด้วยสตรีฉันด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาจะว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรวิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรวิฎกเป็นว่าหลังสู่ต้องพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอแต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่อ,อาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้ทางนี้เพระอเราก็วความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แต่ก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ว็เสมอ พรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้เข้าแล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าทราสอนจะได้ไม่ไปเกิดในอบายภูมิม่นรกเป็นต้นด้วยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษัสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วัดนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพ่อบรมสุคตทรงตรัสว่าคนที่มีกำลังใจยอย่างนี้จะไม่ไปอาบายภูมิแน่นอนขาบรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาว่าององค์สมเด็จปะญินวน์โปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน แต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนาบายภูมิแน่นอนนี่นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขย่องแอบ,บไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นานอย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราตัวเล็กๆมากๆแอบอยู่นิดๆทั้งน,นี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตข้องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่คความจริงบรรดาแรระพุทธบริษัทการที่เกิดในดงาของอบภูมนมันไม่จําเป็นต้องขาดสิ้นห้าเสมอไปว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มหมองนิดเดียวบางทีก็ไปถึงกับชั่วอย่างโกตุริกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรมดาญ,ญ่าโยมพทุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกในเรื่องโกตุหิกะตอนที่ห้าในความจริงก็มนานึกแท่งชักกระดูกใครทั้งหมด อารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวน,นี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้า,มาขวมา,าตุกป่ายาตจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี้ไม่ว่าถึงขณวาดแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้างว่าพระเนนเราที่มีกำลังใจดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวยนายดีมากสามารถสามารถสงอารมณ์ในสังโยชน์สารไการนี้ได้คำว่ <c oughs> าสงอารมณ์ในสังโยชน์หมายความสามารถหักข้างกำลังใจไม่คิดไปตามสังโยชน์สารประการ คัดค้านสัโยชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมันอ่นในความตายและพยายามทําความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินยัยมีวินัยก็เค,คร่งขัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดีแต่ได้ว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ความจริงการคลองแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอาบัติเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขต็มาบาทำไมวในตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีจมีร่างมีกายเสียสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบ เมรมอิจฉาทิสยายคนอื่นไม่เครารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสเศรษฐีชัยก่อนต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานรกก่อนอย่างพระเทวทัพเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเพื่งพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าในสมัยขอ,องพระองค์เองมีความจริงอยู่กับพระพุธทธเจ้าแท้ๆนีน่ะเมื่อคนที่อยู่กับพ,พระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้าจะนึกว่าดีทุกองแต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดีแต่เสียท่าคานิดที่เลวจ,จัดๆอย่างเช่นเทวทัตตะโกการิกาเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่ายลืวมว่าในสมนักใดในสมัยปัจจุบันก็ตาม คนหน้าสนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลวแต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นันหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตน ไม่ทำตในใได้ของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมากแต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลเป็นคนโรภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันวาน่าหน้าตัวท่าจะเปิดลิฟต์ คงไม่เยสูงลิบคงต่ำลิบอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้าม่ได็เลวอย่างนั้นเรื่องกออทใต้ก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระงร์สวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่ง ท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะเวลานั้นเรียกว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอัตมาก,ก็ไม่รู้จักจะบอกลักษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นตน้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย ไอ้คำว่าเนื้อน,น้อยกับผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่งนี่ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทำความสะอาดที่นี้เป็นต้นอาตมาก็จำบารีไม่ค่อยได้จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวย็บหรือยอมก็าจาไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกันแต่ไม่ได้หวังให้ทําใหม่เป็นนล้วพี่สาววิญญาณผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้ว ก็ยอมเย็บแล้ยอมเสร็จผู้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะสมัยนี้เทียบกับแพรหรือป่นเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก โวยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนําไปให้ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนํามาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกําลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาเทนพุทธบริษัททางไปก็ดูจริยาคือกําลังใจของทของท่านด้วย ท่านมีกำลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผา้าผืนนี้ธรรมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไมท่ก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรก,การที่จะรับไวเพราะผิดประวินัยผู้ปราษสายไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอืน่น พี่สาก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่านเมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเส้ใหม่สางเสม้ใหม่เอาได้ออกมากรอกเส้ใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เ,เนื้อจึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพี่สายบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวินัย พี่สาวไปแล้วท่าก็อยากจะอมจีวรผันนี้แต่มันอมไม่ไหวก็ป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่กรักในจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทันนี้อมจีวรท่านก็ถึงความตายราษัยที่จิตแทนที่นึกถึงคุณพระรัตนไตรยัยยด้ความจริงวิน,นัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทงวิน,นัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้าอาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนนี่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบนบารมีของท่านน่ะถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชั้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดา จะต้องเป็นคนที่มีบรารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าชั้นดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบรารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจา้า สองพระพุทธมารดา <c oughs> แลวก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิทธิ์ได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบก็รงความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตธิ์ได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งั้นของท่านเพราะจิตเท่านบวาประวัติถึงกี่วัน แทนที่จอ้เกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวรในกลีบของจีวรน,นี่บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าเกิดเป็นเลนไอ้เลนนี่ตัวเล็กมากเรามองในสายตาเราจนตาธรรมาอายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่เว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนร้องตะโกนกันหนาดไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ย่องเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลนที่ตามพระวิน,นัยบรรดาแต่พุทตบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มระดกได้พรานั้นต้องปอากายก,ก่อนตายร่วมมอบให้ไปก่อนตายจงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ข้อนี้บรรดาแต่พุทธริสตรหลายฟังแล้วก็โบรดจําไม่ด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วปรากฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั้นบ้างเป็นคนนี้บ้างเราทรัพย์สมบัตสนนิส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมการจะทํำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ได้แนะนําให้ท่านประธันศานสตร์ ก็เรื่องนี้ให้อรตมามอบอารมานะมอบไปได้เพราะมันผิดวินัยยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจุดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้นแน่ก็ถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขอโมยของสองไปให้ชาวบ้าน เพื่อการมอบหมายเสื่มอมการตามมินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตายอธิบายฟังแล้วเราก็ไม่ห่วงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายแล้วนั้นก็ไม่ยอมรับออกไปอบอกว่าถวายสงฆข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาเท็พุทธบริษัทการนําของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง มแม้แต่เศษกระเบื้งแตแกๆเล็กๆชิ้นเดียวเนื้อดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสองผลที่จะพึงได้รับก็คืออเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทพไปอยู่ที่ท่านเถียงอตาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านเพราะถ้าขืนโตต่อก็ท่านดีไม่ดีอตาตมจิจตใจอาตมาเศร้าหมองเพราะการโตต่อก็พวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวินัยกาลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะได่นพระคอมรนดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้เมื่อพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสังขัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรมแล้วก็มีคราวา่าจะมีพระ,พระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเป็นได้คนนี้จะเป็นได้ป็นข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงทั้งหลายพูดสำหรับญาโยมก่อนนะถ้าไม่ทําอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำอาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษรักของสงฆ์เป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตายเราไม่ได้มาแล้วก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสุดเดเีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นำของสงไปอย่างน้อยถ้าลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่จะเพึ่รับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรพัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรพัพย์สินดั้งเดิมจากครวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรพัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรพัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่เขเรียกว่าเงินหรือของสาทุคำว่าสาทุคือท่านผู้ให้ให้ได้ดีแล้วให้ได้เจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนันหลายที่ไม่ใช่พระไปรับมรดกอย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตนนกรตนรกปิงกันและเมืดททำลายศรัทธาก็บรรด่าทำพุทธบริษัท์ ถึงพระพุทธเจา้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากมันดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันถ้าว่าท่านจะมอบอ,อะไรให้กระญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นครวาต ถ้าหมายความยังไม่หมดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามมาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมดหรือว่าบางทีไปฝาธนาคานไว้ฝาธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรพัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านใด ก็ไปทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาด้วยจากการถวายขบันดาแทนพรทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้วไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็สนส่วนตัวตัวโดยเฉพาะให้ถิอว่าท่านผู้ถวายถวายพอระราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเขือนโอในบบี่ขบรรดาญ,ญาโยผของท่านไป ท่านเองจะต้องลงอเวจีมานรกบ,บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็อเวจีอะไรก็เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับายใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมอยุ่เลนในเวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติดสาวกเรื่องสัน้น แต่นำเรื่องอื่นเข้ามา,ป,ารประสานประสานให้พอกับเวลาสำหรับพระติสระนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่วนความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นมรรสดาบ,บันได้แลอไม่ได้ก็ไม่ทราบเพราะพ้พนจากความเป็นเลนแะล้วจะไปเกิดนเทวาดาชันดุสิต เกลมความก็ทั้งมีความระอาอยต่อบาปด้วยเอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้ทานยังบอกว่ารับไม่ได้เพราะผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิม ถ้าไปสระไ,ไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเน,นื้อนิ่มเป็นได้เล็กๆทําให้ผ้าเป็นผ้าเน,นื้อละเอียดน่ารักท่านอยอมรับนี่จิตท่านะอายขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าทา่านพระติสตาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆไปสิงอยู่ในกลีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจกการว่าทรัพย์สมบัติของพระติดสะเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากก็อยู่กับสมเด็จพระพู้มีรพระผ้าเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะมาหาเศรษฐีท่าน,นหลายมีความเคารพอย่างพระนอนนท์นี่มีผ้าสาดอกเป็นพันพันผืน แต่ถ้อนุนท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเห<ม>็นพระอะไรไม่มีไม,ไม่ไม่มีา้าหผมไม่พ้ะผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก,ก็แจกแต่ก็รทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกอย่างท่านพระติสานี่อาจจะมีกีววันมากก็ได้เพราะว่าธรรมะาาสถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะยังมีการตรวคนทรัพย์สมบัติเกิดมา อีกอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรคือนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรนะโจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระโูทิพย์เลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่แต่เพื่อคันโทด,ยดียืนได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบแบบนั้นก็บอกพระอน,นุน พราะอนันทาดูกาอนนรีบไปที่ภุติทธรริตสาะเดน้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันจะแตะเด็ดขาดวันที่แปดจึงแตะต้องได้พระนนก็ไปบอกแปดท่านที่หลังกลับมาถามองค์ด็จประสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไร พระเจ้าก็ทรงตัดว่าก็เล่นติดสารที่คุณก่อนที่เธอจะตายนะเธอห่วงยีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผพพ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มีเธอมาตายเช่นก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงยีวร เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าอยู่ออยวัอยู่เจ็ดวันเพราะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้เรียตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน ถึงเจ็ดวันแล้วเล่นดูนั้นจะตายตายแล,วล้วไปเกิดเป็นเทวดาันเทาวดาบนสวรรค์ชันดูสินีร่ระบรรดาญาโยพุทธะริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์บางท่านหรือหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระาเจ,จา้าทรงตรัสว่าบุคคลประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นที่เกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นเชื่ออบายภูมินั่งสีร่ระการไม่สามารถจะตดต้องแต่ต้อง,องทันใดอบายภูมิสี่คือนรกเปรตสุรกายสติสัจฉ แต่ก็จงอย่าลืมว่ากําลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได้อีกทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแล้กวก็เลิกกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส เรื่องการที่บรรดาเต็พุทธบริษัททหลายจะทรงกําลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีเรียนรู้สติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจงเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็กก็พูดมีพระภาคสอนและไว้เพื่อไม่ไหลงไปในบายภูมิต่อไปอบรรดาทตานพุทธบริษัททหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบาอกเวลาบอกกหมดเวลาแล้วประกาศแล้ว ไปลองกิ้งกิ้งไปเป็นของตั้งเวลาพอหมดเวลาสาสิบนาทียังขอลาก่อนอความสุขสวัสดิ์พิัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดา,รา,พ,าพุาทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี